ติดอยู่ตรงไหนอย่างไรจะช่วยขับเคลื่อนอย่างไรนะครับ เนื่องจากว่า ผมออกจากสะเดาไปตั้งแต่เตรียมการก่อสร้างถนนเชื่อม ด่านสะเดาแห่งใหม่กับทางด่านบูกิตกายูฮิตัมของทางฝั่งมาเลเซียนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นจะบอกเหมือนเหมือนเรียนตั้งแต่ต้นขออนุญาตฟังก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่า
เข้ามาเพื่อเพื่อมาได้รับแจ้งจากทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับว่า ให้ให้เข้ามาร่วมรับฟังนะครับเนื่องจากว่า พรุ่งนี้เนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรี และก็รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะไปเยือนมาเลเซียนะครับ
ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นภาพ volume ต่างๆของด่านสะเดานะครับ การลดลงของตลาดทั่วโลก การค้าระหว่างประเทศทั่วโลกเนี่ยมันลดลงหมดนะครับ แต่ล้านรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยเราเก็บรายได้เข้ารัฐเนี่ยนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ ประเทศ ปลายทางก็อยู่ต่างประเทศ แต่อาศัยส่งผ่านประเทศไทย เรามีตรงนี้อีกแสนล้าน นะครับเราก็เลยมีมีต้องการที่จะสร้างด่าน เป็นเป็นรถส่วนบุคคลเข้าอยู่ที่ สามแสนสอง แล้วก็ รถส่วนบุคคลออกอยู่ที่ สามแสน รวมกันแล้วเนี่ยฝั่งละ สิบเอ็ด ช่อง สองฝั่งก็ ยี่สิบสอง ช่อง ครับส่วนของอาคารตรวจสินค้าเนี่ยนะครับก็จะมีช่องตรวจนะครับสำหรับรถสินค้า ระบบชั่งน้ำหนักนะครับไว้ที่เกตส่วนหน้าเลย เพราะว่าลักษณะสินค้าของเราเนี่ยขาออกชั่งน้ำหนักอะไรเสร็จปั๊บแล้วก็วิ่งเข้ามาที่อุโมงค์เนี่ยเขาสามารถวิ่งผ่านอุโมงค์ได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องรอดีเลย์นะครับเพราะสร้างหลักเนี่ยนะครับก็จะประกอบด้วยสองส่วนหลักๆ ส่วนนี้จะเป็นอาคารตรวจผู้โดยสารนะครับสงขลาครับแล้วก็ได้รับงบประมาณท่อนแรกนะครับเจ็ดสิบล้านนะครับในการก่อสร้างช่วงที่หนึ่ง
ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวยังไง ฝ่ายเรานี่นอกจากท่านกงสุลไม่ได้มีใครไปใช่ไหมสรุปแล้วเราจะได้เข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการของงบประมาณ นะครับถนน ทำสี่ช่องจราจรหรือว่าหก
เป็นการแย่งปัญหาการใช้พื้นที่ผิวจราจร รถก็ติดนักท่องเที่ยว
ก็ก็ทางหนึ่งก็ทำเปิดให้เข้าด่านต่อเหมือนคุยกันอีกช่องหนึ่งก็เหมือนที่บอกว่าให้ชุมชนได้ดูว่า ทหาร เออแล้วไม่มีถนนปกติจะมีถนนเรียบหมด